เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านจรวย อำเภอลำดวนจัง จังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงนี่ก็โอ้โหขนข้าวขนของลงปุ๊บ นอนเลยครับ ได้นงได้แหนบมา เป็นไง
เฮ้ยเหนื่อยครับ
ฝั่งนี้ทำอะไรเอ่ย
ย่าบอกว่า ชอบพาย่าขี่รถทั้งวันไม่เอาแล้วย่าเหนื่อย
โอ้ ย่าทำ จิ้งหรีดทอดให้กิน จิ้งหรีดทอดโรยรสดี
อืมอร่อย
เป็นไง
พี่ผ่านพี่ผ่านนะ หมา อร่อยย่าทอดได้พอดีเลยอ่ะ แม่ค้าจิ้งหรีด
โอ้น่ากินจังเลยครับ
เคี้ยวให้ละเอียดด้วยค่ะคอด้วย ไม่เคยโดนแล้วนะ
เพราะว่า ดูบ่อย
เคยโดนอะไร เป็นไงรสชาติ
ขาจิ้งหรีด
อ่า
ฝีมือย่า
ขามันติดอยู่ในคอ
นนท์ไม่ได้เจอย่านานกี่เดือนแล้ว
สอง
สองเดือนเต็ม ตั้งแต่ออกทำงาน ตั้งแต่นู่นมั้ง
ใช่
ตั้งแต่หลังวันเกิดที่ย้ายไปบ้านกวด
อืมนั่นแหละ
เออแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยเนาะ ได้กลับมาหรือเปล่า
ไม่
ไม่เลยเนาะ
ดูหมาตัวนี้
ยังไม่ได้ตัดผมเลยพี่แบบไปไปวันนี้ไปทั้งวันเลย
เออเมื่อไหร่จะไปตัดผม
น่าจะตัดพรุ่งนี้
ตัดไหมไปตัดวันนี้ทันไหม
ไม่ทัน
ร้านปิดหรือเปล่าปิดสองสามทุ่มหรือไม่ใช่หรอ ร้านแถวนี้มีที่ไหน
ลำดู
ร้านประจำนนอยู่ไหน
ไม่รู้ผมไม่มีร้านประจำ
อ๋อ มางานพี่จัดให้
อืมเอาไหม
ไม่มีแบตเตอรี่เหรอ
เอาถ้าพี่บอกว่าพี่จะจัดให้ถ้าพี่มีแบตเตอรี่จะให้พี่จัดไหม ฮะ
ไม่รู้เหรอเออ
เอา
อืมอร่อย อร่อยมาก เนี่ยไข่เต็มท้องเลยครับ หักดูที่นนมีไข่ไหม วุ่นหักเบิ้งตัวไข่ๆมีมั้
เดนนหักเนี่ย เขาจะทองปุงปุง แต่เขาใช้รสดี
ยังไงใครมัน
ขายลึกที่
เยอะหรือเปล่าเค็มไหมนี่
ไม่อ่ะ
ใครมันจะเป็นแบบมูลีอ่ะ
ถ้าใส่รสดีเยอะมันจะเค็ม
อืม พอดีเลยย่า
ย่าทอดยังไงให้มันกรอบจัง ใส่น้ำมันเยอะไหม
ใช้น้ำมันเยอะ มันน้อยไม่ได้หรอก ต้องใส่น้ำมันเยอะ
อ๋อ
ให้มันท่วม
ถ้าน้ำมันน้อยมันไม่กรอบหรอก มันจะอมน้ำมัน
อืม
ต้องใส่น้ำมันเยอะเลย แล้วก็ใส่อันนี้
ถ้าใส่น้ำมันน้อยเหมือนคั่ว
อันนี้ค่ะ ใส่น้ำมันน้อยเหมือนคั่ว แต่พวกพวกพวกเราเขาจะใส่น้ำมันนิดเดียว แล้วก็ให้มันแห้งไปเลยอะไรนี่นะ
ครับ ใช่ใช่
เขาทำอย่างนั้นแหละ ให้มันแห้งไปเลยเขาอันนั้นอีกอย่างหนึ่งเขาไม่
อ่ะ
อีกอย่างหนึ่ง แต่บางคนเขาชอบใส่น้ำเน่า
ขัว
อืมนั่นแหละเขาใส่น้ำแล้วให้มันแห้งไปเลยนี่นะ แต่อาย่าทำอย่างหนึ่ง
อร่อยจริงครับ เอฟ ซี หลายๆคนอาจจะอิจฉานะ เอ๊ะสองคนนี้มัน
ถ้าใส่ถ้าใส่น้ำมัน
ได้กินดีเถอะวะย่าทำไมทำให้กินดีเถอะวะ
ใส่ถ้าใส่จิ้งหรีดเยอะก็ไม่กรอบอีก
นี่ครับ อืมเอาเอาเอา
ต้องหาพอดีบ่ย่า
อืม
จ้าต้องใส่จิ้งหรีดให้มันพอดี ถ้าใส่เยอะมันก็ไม่กรอบอีก
สุดยอดเลย
ตำป่นอร่อยมากเลย
น้ำป่นจิ้งดีดป่ะย่า
ทอดแล้วตำป่นเอออร่อย น้ำ
เอากินก่อนครับผม
กินก่อนขับรถเหนื่อยทั้งวันแล้ว
ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนครับ
อาย่านะคะนั่งรถ
เดี๋ยวเราจะเมาส์มอยหลังไมค์กับคุณย่าก่อน
ไอ้